กับสวัสดีสบายดีพี่น้องทุกคนเดอ้อมื่อนี้ก็พบกันส่งการอ็การ a อ s อีกแล้วเนาะซึ่งมื่อนี้ก็มาเที่ยวอยู่ที่เซียงขวางตอนนี้ก็พักอยู่ที่อ่าโรงแรมบ้านพักที่จเจริญน,นะค,คือคืนหนึ่งต้องม่าแสนกิบแพงเกินคือปกติเออมาส่วนบีกายเนาะเงินยังบบเฟ้ร์นะถึกราคาเพียงแต่อ่า จ็ดสิบพันกีบตัวคืนต่อมืออันนี้นึ่งเศษกรีบนะทุกคนมาบึ้งบรรยากาศในห้องนีบ่บรรยากาศในห้องอันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่เครื่องเนาะอันนี้ก็จะเป็นตู้วางเครื่องแบบตู้น้อยแล้วก็มีตังให้นั่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เตียงคืออันนี้คอยเอาตังมาไว้นี่เนาะซึ่งเป็นบ้อนซากตัวซาบีอันนี้ แสนกิบซึ่งพัดลมโบเมน้งองแอะนห้องห้องผัดลมมีพัดลมนมี่ดังวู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 ดอกไฟดอกไฟแจ้งสว่าง <S <S 1> <S 1> คือไอ้นี้ไอ้นี่ดอกไฟโรแมนติกเนี่ยมันบดได้ลนลยมันเปิดบติดล่ะมันได้เปิดดอกเนี่ยคือตอนนี้ก็ประมาณ00โมงเที่ยงคืนแล้วยังนอนบลับบะฮัวเป็นยัง ว่าวีนนอนคนเดียวเงาเงามากอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่มีอย่งางไยมาอัปเดตแค่นี้มาอัปเดตเท่านี้เดี๋ยวเมื่อเอื่นไปเบิง้งไปลินใส่นะแน่เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ้งนากานเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ like, กดซับสไคร้ด้วยเดย้บ่มีอย่งางายบายบาย